Construction a quadrilateral นะคะ quadrilateral ตรงนี้แปลว่า รูปหลายเหลี่ยม รูปหลายเหลี่ยมในที่นี้นะคะก็ ตั้งแต่อาจจะเป็นรูปสี่เหลี่ยมนะคะ รูปสี่เหลี่ยมนะ ซึ่งอาจจะเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า รูปสี่เหลี่ยมด้านเท่านะคะ รูปสี่เหลี่ยมด้านขนาน รูปสี่เหลี่ยมด้านขนานนะคะ รูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนอะไรว่าไปนะคะ แล้วก็จนกระทั่งไปเป็นรูปห้าเหลี่ยมนะคะ แล้วก็รูปหกเหลี่ยมนะคะ แปดเหลี่ยม มาดูกันเลยนะคะที่ข้อที่1นะคะ Construct a rhombus นะคะ rhombus ก็คือรูปสี่เหลี่ยม ขนมเปียกปูน ขนมเปียกปูนนะคะ อันนี้ก็จำคำศัพท์ด้วยนะคะPQRS นะ with all sides นะคะ are 4 cm นะคะ ก็คือมีด้านเนาะ side ก็คือด้านนะคะ ด้านทุกด้านนะคะ ยาว4เซนติเมตรนะคะ แล้วก็มีมุม PQR นะคะ ที่มีขนาด 135 องศานะคะ เริ่มต้นเลยนะคะ อันนี้คือเขาต้องการ4เซนเนาะ เพราะฉะนั้นนะคะ เราก็ใช้ไม้บรรทัดนะ ขีดความยาวนะคะ ให้ได้ยาว4เซนนะคะ เขียนกำกับไว้นะคะว่า4เซนติเมตรนะคะจากนั้นนะคะ สร้างรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนกันนะคะ เหมือนกันนะ ทั้งรูปสามเหลี่ยมกับรูปสี่เหลี่ยมนะคะ เราก็คือ จะต้องสร้างด้านก่อนเสมอนะคะ ถึงจะไปสร้างมุมได้นะคะ เราขีดความยาวให้มากกว่า4เซนนะคะ โดยประมาณเองนะ จากนั้นนะคะใช้วงเวียนไปวัดความยาว4เซนติเมตรนะคะ จากนั้นค่ะไปที่รูปที่เราจะสร้างนะคะ ขีดตัดไปนะคะ เรียบร้อยนะคะ ตั้งชื่อไปนะคะ PQ ทีนี้นะคะที่เขากำหนดมาให้ค่ะว่า PQR ก็คือมุม Q นะคะ มีขนาด 135 มุม Q ก็คือมุมนี้นะคะ เราจะต้องสร้างมุม Q เนี่ยให้มุมเนี่ยอยู่ทางด้านซ้ายมือเนาะ 135 องศานะคะ ทีนี้ก่อนที่จะสร้างนะคะครูจะวิเคราะห์รูปนี้ให้ดูก่อนนะ ถ้าเราสร้างเป็นรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนแบบนี้นะคะ ด้านทุกด้านยาวเท่ากันนะคะที่4เซนติเมตรนะคะ แล้วเรารู้แหละว่า PQ R S ว่ามุม Q 135 องศานะคะ ทีนี้มันจะมีสมบัติเนาะของรูปสี่เหลี่ยมด้านขนาน ที่ รูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนนะคะ ก็คือมุม 2 มุมนี้นะคะ บวกกันจะต้องเป็น 180 องศานะ ก็คือถ้ามุม Q 135 เนาะ มุม P นะคะ ก็จะเกิดจากเอา 180 องศา ลบ 135 องศานะคะ ก็จะได้ที่ 45 องศา เมื่อเราทำการวิเคราะห์แล้วนักเรียนก็จะพบว่า ถ้าเราทำได้ 2 แบบ แบบที่ 1 คือสร้าง P ให้มีขนาด 45 องศาก็ได้ หรือสร้าง Q ให้มีขนาด 135 องศาก็ได้นะคะ ซึ่งเราควรจะเลือกอันที่ง่ายกว่า อันที่ง่ายกว่าคือการสร้างมุม P ถูกไหม 45 องศานะคะ อ่ะ เราจะสร้างมุมอะไรให้เขียนที่มาของมุมนั้น เราจะสร้างมุม 45 แล้วก็เขียนที่มาของมุม 45 นะคะ ไม่จำเป็นต้องเขียนที่มาของโจทย์นะ เขียนที่มาของมุมที่เรากำลังจะสร้างค่ะ 45 องศาเท่ากับ 90 องศาหาร 2 นั่นเองนะคะ จะ 90 ได้เนาะ ก็ต้องเกิดจาก 180 ขึ้นมาก่อนนะคะ อ่ะ 180 ก็คือเป็นเส้นตรงนะคะ จากนั้นนะคะ อ่ะ กลาง 180 นะคะ แล้วก็ แบ่งครึ่งนะคะ ก็คือจิ้มจุดทางซ้ายกับทางขวาเนาะ ซ้ายกับขวานี้นะคะ อ่ะ กลางวงเวียนด้วยส่วนโค้งที่เท่ากัน นะคะ ลากแล้วก็ตัด ค่ะ จากนั้นนะคะก็เขียน ส่วนของเส้นตรงลากลงมานะคะ อ่ะ เรียบร้อยนะคะ จากนั้นนะคะเราก็ต้องแบ่งมุมทางขวามือนะคะ ทางขวามือเนาะ เพราะฉะนั้นเราก็คือจิ้มจุดตรง ขวากับจุดตรงกลางนี้นะคะ แบ่งให้เหลือ 45 องศานะคะ จากนั้นใช้เส้นทึบได้เลย ลากขึ้นไปนะคะ อ่ะ เมื่อเรียบร้อยอย่างนี้เสร็จนะคะ เราก็ สร้างด้านสร้างมุมเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปนะคะ ก็คือด้าน PS นะคะ PS เนี่ยก็ยาว 4 เซนติเมตรเท่ากันเนาะ เพราะฉะนั้นนะคะ กางเวียนให้ได้ 4 เซนติเมตรนะคะ อ่ะ แล้วก็จิ้มใช้ P เป็น center นะคะ เขียนส่วนโค้งตัดนะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นจุด S จุด S นะคะ อ่ะ ทีนี้นะคะ ก็คือ 2 ด้านนี้นะคะ ก็คือจะมีความยาวที่ 4 เซนติเมตรเช่นเดียวกันนะคะ เราก็เหมือนเดิมนะคะ วงเวียนเมื่อสักครู่เนาะ 4 เซนนะคะ อ่ะ จิ้มที่จุด Q นะคะ แล้วก็เขียนส่วนโค้ง นี่ค่ะ เขียนส่วนโค้งไว้ตรงนี้นะคะ จากนั้นใช้เท่าเดิมนะคะ ตรงนี้ 4 เซน ด้านบนตรงนี้นะคะ ก็ 4 เซนด้วยเหมือนกัน ใช้เท่าเดิมเนาะ ไปจิ้มที่จุด S แล้วก็เขียนส่วนโค้งตัดนะคะ เป็นกากบาทตรงนี้นะ เรียบร้อย ลากเส้นเชื่อมได้เลยนะคะ จาก S นะคะ ไปที่จุดนี้ นี่ค่ะ P Q R แล้วก็ S นะคะ ตั้งชื่อให้ครบถ้วนนะคะ โอเค ต่อไปข้อที่ 2 นะคะ ข้อที่ 2 นะ ก็ construct a rhombus นะคะ ก็คือสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนนะคะ ขนมเปียกปูนนะคะ ซึ่ง all side นะคะ ก็คือด้านทุกด้านนะคะ ยาว 5 เซนติเมตรเนาะ and distance นะคะ between a pair of parallel side นะคะ อ่ะ ระยะห่างนะคะ นี่ distance เนาะ ระยะห่างระหว่าง parallel side นะคะ นี่ ระยะห่าง ระหว่าง ด้านคู่ขนาน AB และ CD นะคะ ก็คือห่างกัน 3 เซนนะคะ อ่ะ ถ้าแบบนี้นะ เขากำหนดเซนมาให้ เราขีดไปก่อนแล้วกันนะคะ มี 5 เซนนะคะ กับมี 3 เซน ขีดเอาไว้ก่อนนะคะ เขียนกำกับไว้ให้เรียบร้อยนะคะ 5 เซนกับ 3 เซน อ่ะ เราลองมาเริ่มทำดูนะคะ ต้องสร้างด้านก่อนเนาะ เพราะฉะนั้นด้านตรงนี้นะคะ ก็คือ 5 เซนนะ อ่ะ ขีดนะคะ จากนั้นนะคะ ใช้ไม้บรรทัด ใช้วงเวียนนะคะ กางให้ได้ 5 เซน นี่ค่ะ อ่ะ จิ้มแล้วก็ตัดนะคะ 5 เซนติเมตรเนาะ เพราะ อ่ะ แล้วเราก็ตั้งชื่อไปค่ะ AB นะคะ ทีนี้ค่ะ เขาบอกว่าเขาไม่ได้ให้มุมมาเลยเนาะ มุม A ก็ไม่ได้ให้ มุม B ก็ไม่ได้ให้นะคะ แต่ว่าเขาให้ระยะห่างระหว่างด้านคู่ขนาน AB และด้านคู่ขนาน CD ว่ามันห่างกันอยู่ 3 เซนนะคะ อ่ะ รูปสี่เหลี่ยม ที่เป็นลักษณะของขนมเปียกปูนนะคะ A B C D มันจะมีขนานกัน 2 คู่ใช่ไหมคะ ก็คือ AB ขนานกับ CD และก็ AD dog ก็ขนานกับ BC ถูกไหม ทีนี้เขาเอาด้านนี้ AB ขนานกับ CD นี้ แล้วก็ระยะห่างระหว่างคู่ขนานนะคะ ระยะห่างระหว่างคู่ขนานเนี่ยก็คือเป็นมุม 90 องศานะคะ ตรงนี้คือ 3 เซนติเมตร นั่นเอง เพราะฉะนั้นนะคะ เราเนี่ยก็คือจะสร้างมุม 90 องศาขึ้นมานะคะ บน AB นะ เราก็ทำได้2แบบครูก็ จะถนัดสร้าง 90 ขึ้นมา พร้อมกันเลยนะคะ 2 จุด 90 องศา นะคะ กลางเนาะ วงเวียนเท่ากันนะคะ ค่ะ นี่พอเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็เราต้องการระยะห่างว่ามัน 3 เซนติเมตรนะคะ แล้วก็ไปกางให้ได้ 3 เซนนะคะ ที่เราสร้างไว้ตรงนี้เนาะ แล้วก็เอาไปตัดเนี่ยค่ะ นี่ อุ้ย ระยะห่างระหว่างด้านคู่ขนานนะคะ เอาใหม่ วัด 3 เซนนะคะ อ่ะ จิ้มแล้วก็ตัด โอเค จิ้มแล้วก็ตัด นะคะ เรียบร้อยนะคะ จากนั้นนะคะ ก็ลากเส้นเชื่อมกันนะคะ อันนี้จะใช้ความรู้เนี่ย ของเรื่องการสร้างเส้นขนานนะคะ ไปอย่างนี้นะคะ เราจะได้มา2เส้นละ AB นะ ซึ่งมันขนานกับเส้นนอนด้านบน เส้นนอนด้านบนก็คือต้องเป็น CD แหละ ถูกไหมอ่ะ ทีนี้ด้านทุกด้านเนาะ ยาว 5 เซนหมดเลยนะคะ เราก็กางวงเวียนให้ได้ 5 เซนติเมตร ให้ได้ 5 เซนนะคะ จากนั้นนักเรียนดูดีๆนะคะ ถ้าเราใช้ A เป็น center นะคะ เขียนส่วนโค้งตัดด้านหน้าก็ได้ใช่ไหม แล้วก็ใช้ B เป็น center เขียนส่วนโค้งด้านหน้าตัดก็ได้ นักเรียนจะได้รูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนที่เยื้องไปด้านหน้าแบบนี้ นะคะ อ่ะ หรือนะคะ เราจะใช้ A เป็น center เขียนส่วนโค้งลงไปทางด้านหลังแบบนี้ ตัดเนาะ ให้ตัดตรงนี้นะคะ แล้วก็ใช้ B เป็น center เขียนส่วนโค้งตัด นักเรียนก็จะได้นี่ค่ะ เป็นรูปสี่เหลี่ยม ขนมเปียกปูนนะคะ ที่เยื้องไปด้านหลังนะคะ อ่ะ เพราะฉะนั้นข้อแบบนี้นะคะ จะมี2คำตอบนะคะ นักเรียนก็เลือกทำได้เลยนะ ถูกทั้งคู่นะคะ อ่ะ ครูเลือกทำไปด้านหลังนะ ใช้ A เป็น center นะคะ เขียนส่วนโค้งให้ตัดกับเส้นแนวนอนนี้ แล้วก็ยกขึ้นนะคะ ใช้ B เป็น center เขียนส่วนโค้งตัด อ่ะ เสร็จลากเส้นเชื่อมกันให้หมดเลยนะคะ ตัดเรียบร้อยนะคะ ตั้งชื่อไปค่ะ A B C D A B C D นะคะ ต้องระวังในการอ่าน ชื่อรูปสี่เหลี่ยมด้วยนะคะ ต่อไปค่ะ ข้อที่ 3 นะคะ Construct a rhombus JANE นะคะ Which all side นะคะ are 4 นะคะ over 3 A unit นะคะ ก็คือด้านทุกด้านเนี่ยยาว 4 ส่วน 3 A หน่วยเนาะ แล้วก็มีมุม JAN นะ ก็คือมุม A เนี่ย 52.5 องศานะคะ อันดับแรกนะคะ เราก็มาวิเคราะห์เศษ 4 ส่วน 3A ก่อน 4 ส่วน 3A นะคะ ก็คือเศษ 3 ส่วน 3A นะคะ บวกกับ 1 ส่วน 3A นะคะ ซึ่ง 3 ส่วน 3A อ่ะ มันก็คือ A เดียวนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องแบ่ง A เนาะ ตรงนี้ออกเป็น 3 ส่วนเท่าๆกันนะคะ ใช้ความรู้เนาะเรื่องการแบ่งส่วนของเส้นตรงนะคะ ใน Method 2 นะคะ วิธีการที่2อ่ะกลางเวียนรัศมีเท่าไหร่ก็ได้นะคะ เขียนส่วนโค้งนะคะ ขึ้นด้านบน จากนั้นนะคะใช้เท่าเดิมเนาะ จิ้มตัดนะคะ จากนั้นที่ฝั่งขวานะคะทำลงด้านล่าง ใช้เท่าเดิมนะคะ โอเค ลากเส้นไป จากนั้นนะคะนักเรียนก็ปรับวงเวียนนะคะ เขาต้องการ 3 ส่วนนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ขีดเล็กๆแบ่ง3 ลบ 1 ก็คือ 2 ครั้งนะคะ ปรับให้ดีนะคะ ลองดู ตัดครั้งที่ 1 ตัดครั้งที่ 2 ใช้เท่าเดิมนะคะ จิ้มฝั่งนี้ ตัดครั้งที่ 1 ตัดครั้งที่ 2 จากนั้นลากเส้นเชื่อมนะคะ เรียบร้อยนะคะ แล้วเราก็มาสร้างตรงนี้เนาะ ทุกด้านยาว 4 ส่วน 3A นะคะ ก็ขีดไปก่อน จากนั้นนะคะ เอา A 1มาก่อน A 1คือทั้งหมดนี้เลย A 1คือทั้งหมดนี้นะคะ มาจิ้มแล้วก็ตัด จิ้มแล้วก็ตัดเนาะ อันนี้คือ A 1ใช่ไหมคะ จากนั้นต่ออีกเศษ1ส่วน3 A นะคะ1ส่วน3 A คือเท่านี้ คือ1ช่องนี้นะคะ อ่ะ เอาไปต่อนะคะ อีก1ส่วน3เราก็จะได้แล้วว่าจากตั้งแต่ตรงนี้ถึงตรงนี้นะคะ4ส่วน3 A ตั้งชื่อนะคะ JA JA นะคะ อ่ะ ทีนี้ที่มุม A นะคะ 52.5 องศานะคะ 52.5 องศาก็คือมุมไปอยู่ทางนี้เนาะ อ่ะ เขียนที่มากันนะคะ ที่มา 52.5 องศานะคะ ก็คือเท่ากับ 30 องศาเนาะ บวกกับ 22.5 องศานะคะ เราจะสร้างที่ A นะคะ สร้างไปทางด้านนี้เนาะ สร้างไปทางด้านนี้ มันจะตีกับอันนี้ เดี๋ยวครูขอขยับนิดนึงวิธีการเหมือนเดิมเลยนะคะ ขออภัยนะนักเรียน คือกลัวนักเรียนจะมองไม่ชัดนะคะ อ่ะ โอเค J อ่ะ J แล้วก็ A นะคะ อ่ะ มา ก็เริ่มต้นจากการสร้าง 30 ก่อนนะคะ 30 ก็คือกลางเวียนเท่าไหร่ก็ได้ค่ะ สร้าง 60 ให้ได้ก่อน อ่ะ เราอย่าไปกลาง เราก็ขีดทับอย่างเงี้ยไม่เอานะคะ เรากางยังไงก็ได้ไม่ให้มันทับกัน กางมากกว่าก็ได้ค่ะ โค้งไปนะคะ เผื่อไปเลยถึงด้านล่างเลยนะคะ จากนั้นใช้เท่าเดิมนะคะ มาจิ้มตรงนี้เนาะ แล้วก็ตัด นี่คือการสร้างมุม 60 องศานะคะ จากนั้นทำการแบ่งครึ่งนะคะ ก็คือจิ้ม 2 จุดนี้ค่ะ จุดนี้กับจุดนี้นะคะ แบ่งครึ่งกันให้เหลือ 30 องศา จากนั้นนะคะ ลากเส้นเนาะ อันนี้ก็คือเส้นที่ทำมุม 30 องศานะคะ ต่อไปนะคะ เราต้องการอีก 22.5 ก็เกิดจากแบ่งครึ่ง 45 90 แล้วก็ 180 เพราะฉะนั้น 180 คือเส้นตรงนะคะ เราก็คือต้องนี่ค่ะ ตีเส้นตรงนะคะ วางไม้บรรทัดเฉียงแบบนี้นะคะ ให้ตรงกับเส้น 30 นะคะ จากนั้นก็ทำการแบ่งครึ่งนะคะ อ่ะครูจิ้มนะ นี่เบอร์ 1 นี่เบอร์ 2 นะคะ อ่ะเบอร์ 1 เบอร์ 2 นะคะ กลาง 180 เนาะ แบ่งให้เหลือ 90 องศาค่ะ ใช้เท่าเดิม จิ้มเบอร์ 1 นะคะ อ่ะ ตรงนี้นะคะก็คือ 3 จากนั้นนะคะก็จาก 1 ถึง 3 นะคะ 90 องศาเนาะ ก็แบ่งให้เหลือ 45 โดยการจิ้มเบอร์ 3 และจิ้มเบอร์ 1 ส่วนโค้งเท่ากันนะคะ อ่ะครูสมมติตรงนี้เป็นเบอร์ 4 นะคะ จากนั้นค่ะจาก 1 ถึง 4 นะคะ 1 ถึง 4 มัน45 องศาเนาะ เราก็แบ่งครั้งสุดท้ายแล้วนะคะ ลากไปนะคะ อ่ะเส้นทึบได้ละเรียบร้อยนะคะ ทีนี้ ตรงด้านตรงนี้ค่ะ ที่เฉียงตรงนี้เนาะ มันก็จะต้องกางเศษ4ส่วน 3a ด้วยเหมือนกันนะคะ เราก็ทำได้ 2 วิธีนะ วิธีที่ 1 คือทำคล้ายๆ JA อันแรกค่ะ ที่ว่าเราเอา A นึงไปตัดก่อนแล้วต่ออีก1ส่วน 3a ก็ได้ หรืออีกวิธีหนึ่งนะคะ ง่ายกว่านั้นก็คือกางให้ได้ JA เลยนะคะ ซึ่งเป็นวิธีที่แนะนำนะคะอ่ะกางให้ได้ JA เลย จากนั้นนะคะใช้ A เป็น center เขียนส่วนโค้งตัด นี่ค่ะ จบเลยนะ ได้ความยาวที่เศษ4ส่วน 3a นะคะ ตรงนี้คือจุด N นะคะ ต่อไปค่ะ เราก็คือต้องการ ด้านอีกด้านตรงนี้ใช่ไหม ซึ่งมันก็คือต้องยาว4ส่วน 3a เหมือนกัน ใช้วงเวียนกลาง JA เหมือนเดิมนะคะ ใช้ N เป็น center เขียนส่วนโค้ง ใช้ส่วนโค้งเท่าเดิมจิ้ม J นะคะ ใช้ J เป็น center เขียนส่วนโค้งตัด ลากไป เชื่อมกันนะคะ J A N E ตั้งชื่อ E ด้วยนะคะ เรียบร้อย ต่อไปข้อที่ 4 นะคะ ข้อที่ 4 นะ ก็คือ construct a rhombus YAME เนาะ with all sides are 4 over 5a unit นะคะ ก็คือ4 4ส่วน 5a unit เนาะ แล้วก็ distance between นะคะ a pair of parallel sides YA กับ ME นะคะ3ส่วน 5A unit นะ อ่ะ อันดับแรกนะ เราต้องแบ่ง A ก่อนนะคะ แบ่ง A ให้ได้ตัวส่วนนะ ก็คือแบ่ง A เนี่ยให้ได้ 5 ส่วนนะคะ เท่าๆกันนะคะ อ่ะ ไปดูที่ A นะคะ อ่ะ ต้องใช้ method 2 เนาะ กลางส่วนโค้งนะคะ เขียนไป ใช้เท่าเดิมจิ้มจุดตัด นะคะ อ่ะ ฝั่งขวานะคะ ใช้เท่าเดิมเนาะ จิ้ม เขียนลงมานะคะ ใช้เท่าเดิมหมดเลย ขีด 4 ครั้งนะคะ แล้วก็เขียนส่วนโค้งไป เขาต้องการแบ่งออกเป็น 5 ส่วนเนาะ เพราะฉะนั้นเราขีดเล็กๆแบ่ง 5 ลบ 1 ก็คือ 4 ครั้งนะคะ ปรับวงเวียนนะคะ อ่ะ ครั้งที่ 1 2 3 4 อ่ะ ฝั่งนี้นะคะ 1 2 3 4 เรียบร้อยนะคะ ลากเส้นเชื่อม 1 2 3 4 นะคะ จะแบ่ง A ออกเป็น 5 ส่วนเท่าๆกันนะคะ อันดับแรกเนาะ สร้างด้านก่อนนะคะ ด้านยาวเศษ4ส่วน 5A เนาะ เราขีด ก่อนเลยนะคะ 4ส่วน 5A นะคะ ก็คือวัด A เนาะ 4 ช่องนี้ นะคะ 4 ช่อง แล้วก็มาสร้างนะคะ อ่ะ Y A นะคะ อ่ะ ทีนี้เขาให้ระยะห่างนะคะ ระหว่างด้านคู่ขนาน YA กับ ME นะคะ ก็คือห่างกันเศษ3ส่วน 5A หน่วยนะคะ ก็จะคล้ายๆข้อ2เนาะที่ทำไปแล้วนะคะ ก็คือให้นักเรียนนะคะ สร้างมุม 90 องศาขึ้นมา 2 มุมนะคะ ด้านคู่ขนานกันเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ ระยะห่างระหว่างด้านคู่ขนานนะคะ ก็คือเศษ3ส่วน 5a 3ส่วน 5a ก็ไปวัดดีๆนะคะ ก็คือ3ช่องนะคะ 3ช่อง แล้วก็เอามาตัด รู้สึกไม่ตรง แล้วก็สร้าง ด้านขนานเส้นขนานกับ YA ขึ้นมานะคะ เรียบร้อยนะคะ ทีนี้นะเราก็จะสร้างด้านที่เหลือนะคะ ด้านที่เหลือก็ทุกด้านนะคะ ยาว4ส่วน 5a ทั้งหมดเลยนะคะ4ส่วน 5a นี่ค่ะ กางให้ได้4ช่องนะคะ หรือนักเรียนไปวัดที่ YA ก็ได้นะคะ จากนั้น ใช้ Y เป็น center นะคะ เขียนส่วนโค้งตัด แล้วก็ใช้ A เป็น center เขียนส่วนโค้งตัดนะคะ นะ ก็จะได้มาแบบนี้ ลากเส้นเชื่อม Y A M E นะคะ หรือบางคนนะคะใช้ Y เป็น center เหมือนกัน เขียนส่วนโค้งด้านหน้าก็ได้ แล้วก็ใช้ A เป็น center ก็เขียนส่วนโค้งด้านหน้านะคะ นักเรียนก็จะได้เป็นรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนที่เยื้องไปด้านหน้าแบบนี้นะคะ หรือแบบนี้ก็ได้ ตอบได้2แบบค่ะ